หนึ่ง สอง สาม วันนี้พระเต๋า พระเต๋าฉายาชื่อจริงๆ ว่าพระ
ยโสธโรครับ
นามสกุลชื่อจริงๆ นะชื่ออะไร
ฤทธิชัย ยศกลางครับ
ฮะ
ฤทธิชัย ยศกลางครับ
ฤทธิชัย ยศกลาง ฉายายะสินธโรใช่ไหม
ยโสธโรครับ
ยโสธโร วันนี้มาก็ไปบวชอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ทรัพย์เจริญสุข อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ ได้มาบวชแล้วก็ได้มาอยู่ที่วัดหนองหัวฟาน ได้มาช่วยงานสามเณรเอ สามเณรวัชรินทร์ ทองแดงห่วง ก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ประดับทางเข้าศาลาโดมวัดหนองหัวฟาน วันนี้วันที่ 22 เดือนมีนาคม 2567 เวลาเช้า หลังจากฉันเช้าแล้วก็มาสร้างความดี ปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับให้เกิดความเจริญตาเจริญใจ แก่สาธุชนญาติโยมได้มาพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจ อนุโมทนาสาธุการบุญด้วย สาธุ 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 เอาน้ำรดซะเนี่ย เอามือรดเลยทั่วๆ เลย รดให้ชุ่มๆ เลย ไปเอามาอีกสัก นั่นแหละ จนมันหงแหละ เสร็จแล้ว จนมันน้ำมันหงน่ะ น้ำมันนองอ่ะ ใช่ไหม พอน้ำมันนองเสร็จแล้วก็ 7 วันมาดูอีกทีนึง มันจะงอก มันจะรัดนะ จะงามทีนี้ ดอกไม้สารพัดดอกเลยตรงนี้ เออ สาธุ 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 เณรเอนะวันนั้นนะยัง <laughs> เณรเอ เอา โดม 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 นี่เอาจกอะไรไปเก็บไว้คืนนะเด้อ